ตอนนี้นะคะ ให้นักเรียนทุกคนเปิดไปหน้าที่ 90 91 ค่ะ ในหนังสือเล่มสีม่วงนะคะ
เจอแล้ว
โอเคค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
เลยค่ะเจอแล้วค่ะ
ค่ะ นักเรียนคะ นักเรียนคะครูรบกวนหน่อย เดี๋ยวคุณครูจะส่งลิงก์ห้องนะคะ เข้าไปในแชท ใครก็ได้นะคะ ส่งเข้าไปในแชทกลุ่มให้หน่อยนะคะ ทั้งสองห้องเลย ได้ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูส่งเข้าไปในแชทห้องนะคะสักครู่นะคะ
ใช่ ค่ะ
ให้ส่งเข้าไปทั้ง3/2แล้วก็3/3นะคะ
คุณครูค่ะสวัสดีค่
เห็นแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะวิชยาพร
ะ เปิดหน้าไหนนะคะ
เปิดที่หน้าที่90 91ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยปวดยังปวดหัวค่ะปวดหัว
ครูคะหน้าที่เท่าไหร่ครับ
หน้าที่90 91ค่ะ ส่งเข้าไปหรือยังคะ โอเค3/3มีคนส่งเข้าไปแล้ว ขอบคุณมากค่ะจิราพร3/2ยังไม่เห็นใครส่งเลย เดี๋ยวคุณครูส่งให้แป๊บหนึ่งค่ะ โอเคค่ะทีนี้เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ทุกคนปิดไมค์ลงนะคะ ดูในหน้าที่ 90 นะคะ บทเรียนในเรื่องนี้ยังอยู่ที่บทเรียนของการคูณอยู่นะคะคือ 4.6 นะคะ การใช้กลยุทธ์การหาผลคูณบางส่วนนะคะจำนวนนับที่มี 3 หลักนั่นเองจำนวนนับที่มี 3 หลักก็คือหน่วย 10 ร้อยนะคะ ก็คือถึงหลักร้อยนั่นเองนะคะ ทีนี้ มาดูที่อุ่นเครื่องนะคะ อุ่นเครื่องเขาบอกว่า เปรียบเทียบนะคะ ขนาดของทางเดินกและทางเดินขอนักเรียนเห็นนักเรียนมองดูในหนังสือของตนเองนะคะ ทางเดินกและทางเดินขอ ทางเดินกเนี่ยกว้างกี่แผ่นคะ กว้างกี่แผ่นคะนักเรียน
สี่แผ่นค่ะ
สี่แผ่น
กี่แผ่นแล้วยาวล่ะคะ
124 แผ่นครับ
ร้อย 174 แผ่น
176แผ่นนะคะ ต่อมาค่ะ ทางเดินขอล่ะคะ
เจ็ดกว้างเจ็ดแผ่น
ว่าง 4แผ่นค่ะ
กว้าง 7
ยาว
ยาว
แผ่นยาว
120
24 ครับ
124 โอเคค่ะ ดีมาก ยาว 124 ทีนี้เรามาดูว่าทางเดินไหนที่มีพื้นที่มากกว่ากัน และนักเรียนทราบได้อย่างไร นักเรียนคิดว่าทั้งสองทางเดินนี้ทางเดินไหนที่มีค่ามากกว่ากันคะ
จะ
นักเรียนจะต้องเอาตัวไหนมาคูณก่อนนักเรียนทุกคนจะต้องมีกระดาษทดอยู่ข้างตนเอง นักเรียนทุกคนจะต้องมีกระดาษทดอยู่ข้างตนเอง แล้วเอามาทดค่ะ เราจะต้องคูณอะไรก่อน
เอ่ม เอ่ม
4 กับ100โอ้ย
7 คูณ 4ก่อน
สมมติว่านักเรียนยังไม่ทราบทีนี้เรามาดูต่อก่อน นักเรียนจะคิดคำนวณหาพื้นที่ของแต่ละทางเดินได้อย่างไร โดยให้นักเรียนพิจารณาดังภาพต่อไปนี้ ความกว้างเราเอาของกอไก่ก่อนนะคะ ความกว้างของกอไก่ก็คือ4ถูกต้องไหมคะ ความกว้างของกอไก่ก็คือ4ใช่ไหมคะเราก็เอา4มาใส่ตรงนี้
ค่ะ
ด้านข้าง เสร็จแล้วให้เรานะคะ เอาหลักร้อยของเขามาใส่ก่อน หลักร้อยของเขาก็คือ100 100คูณ4เท่ากับเท่าไหร่คะ 100คูณด้วย4
เท่ากับ400ค่ะ
400 ค่ะ
เท่ากับ 400นะคะ100ขอโทษค่ะ400คูณด้วย100เท่ากับ400นะคะ เท่ากับ400ต่อมาค่ะทีนี้พอเรารู้แล้วว่า มันเป็น400ต่อมาค่ะ <coughs> เรามาคูณที่หลัก10ต่อหลัก10เราก็ใส่70ลงไปใช่ไหมคะเพราะว่ามันเป็น176เอา4คูณด้วย70ค่ะ เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย
เท่ากับ
280
280นะคะต่อมาหลักหน่วยของ176คืออะไรคะ หลักหน่วยของ176คือตัวเลขใดคะ
เลข6ค่ะ
เลข6เราก็เอา4ไปคูณ6 4คูณ6เท่ากับเท่าไหร่คะ
4คูณ
เท่ากับ
6เท่ากับ24
24ค่ะ
24ทีนี้เราก็เอา3จำนวนที่เราหาได้ทั้งหมดนี้ค่ะ3จำนวนนี้มาบวกกัน เราก็เอา400ก่อน400บวกด้วย280 280นะคะ นักเรียนว่า2ตัวนี้บวกกันได้เท่าไหร่เอ่ยเราบวกหลักร้อยก่อน
680ค่ะ
680ค่ะ
680ทีนี้เหลือ
680
อีกหนึ่งจำนวนที่เรายังไม่บวกคือจำนวนอะไรคะ
24
24
24เราก็เอา680บวกด้วย24นักเรียนคิดว่าตอบเท่าไหร่คะ
704
700 ครับ
704 ค่ะ
704เราได้ทางเดินของกอไก่แล้วทางเดินของกอไก่ก็คือ704นั่นเองนะคะต่อมามาดูทางเดินที่2ทางเดินที่2คือทางเดินขอไข่ เรามาหาพื้นที่ของทางเดินขอไข่กันค่ะเหมือนเดิมเลยมันกว้างเท่าไหร่คะ
กว้าง กว้าง170
หนึ่ง
ทางเดินขอ
กว้าง
7 แผ่นค่ะ
กว้างเท่าไหร่คะ
124ค่ะ
76
เอาความกว้างค่ะนักเรียนไม่ใช่ความยาว
7 7
กว้าง7แผ่นค่ะ
4 7ค่ะ
7เราเอา7ลงไปก่อนแล้วคูณนะคะต่อมาเราคูณที่หลักร้อยก่อน126หลักร้อยของมันคือเลขอะไรคะ
4
จากรถ
100
สี่ค่ะ
หลักร้อยของมันคือเลข
สี่ค่ะ
ทำเลข1หรือเลข4หรือเลข2คะ
เลขหนึ่งค่ะ
1อยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ
หนึ่งค่ะ
หนึ่ง
1อยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ
100ค่ะ
ร้อย
100 7คูณ100มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ
700ค่ะ
700ค่ะ
700
700ค่ะ
ต่อมาค่ะเหมือนเดิมค่ะเรายังใช้เลข7อยู่เหมือนเดิม
ครับ
7 7คูณด้วยหลัก10ค่ะหลัก10ของมันคือเลขอะไรคะ
7ค่ะ
7 ค่ะ
7
เจ็ดครับ
ของทางเดินขอไข่ค่ะนักเรียนไม่ใช่ทางเดินกอไก่ ทางเดินขอไข่คือเลข
2 ค่ะ
สอง
2 2อยู่ในหลัก10มีค่าเป็นเท่าใดคะ
20ค่ะ
20ค่ะ
20 7คูณ20มีค่าเป็นเท่าใดคะ
คูณ20
140ค่ะ
140ค่ะ
140เก่งมากค่ะสุดท้ายค่ะเอา7มาคูณที่หลักหน่วยค่ะ7คูณหลักหน่วยหลักหน่วยของ124คือเลขใดคะ
124
4 ค่ะ
4 ค่ะ
สี่ครับ
4 7คูณ4เท่ากับเท่าไหร่คะ
280
208
28ค่ะ
21ค่ะ
28
28เฉยๆนะคะ
28
ทีนี้เหมือนเดิมเลยเราทำยังไงกันต่อคะ
เอามาบวกกันค่ะ
เอา3จำนวนนี้มาบวกกัน ก็จะได้ว่า700บวกด้วย140เราบวก2จำนวนนี้ก่อน700บวกด้วย140เท่ากับเท่าใดคะ
840ค่ะ
840ทีนี้เราบวกต่อเอา840บวกกับเท่าไหร่ต่อคะ
28ค่ะ
8
28ค่ะ840บวกด้วย28เท่ากับเท่าไหร่คะ
868
868
ค่ะ
868แสดงว่าทางเดินขอไข่เนี่ยมีพื้นที่ทั้งหมด868นักเรียนคิดว่ากอไก่และขอไข่ทางเดินใดที่มีพื้นที่มากกว่ากันคะ
68 ขอไข่ค่ะ
ขอไข่
ถูกต้องค่ะขอไข่นั่นเองทีนี้มาดูต่อมาดูข้างล่างต่อรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้ถูกแบ่งออก
ทำไมได้ขึ้น
ถูกแบ่งส่วนอย่างไรตัวเลขสีแดงแสดงอะไรตัวเลขสีแดงตรงนี้แสดงการคูณหรือพื้นที่ของส่วนในหลักร้อยนะคะก็คือ4คูณ100เท่ากับ400ตรงนี้นักเรียนพอเข้าใจทุกคนนะ
เข้าใจค่ะ
ส่วนด้านล่างนี้นักเรียนเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
อ๋อโอเคนะมีใครไม่เข้าใจถามคุณครูได้นะคะต่อมา
หนูทำไปถึงข้อ2ใหญ่แล้วค่ะ
โอเคค่ะต่อมานะคะนักเรียนจะใช้ภาพนี้เพื่อช่วยในการคิดคำนวณหาจำนวนกระเบื้องทั้งหมดที่ใช้ในการปูทางเดินกอไก่ได้อย่างไรเรารู้แล้วว่าทางเดินกอไก่เนี่ยใช้กระเบื้องปูทั้งหมด 300 4 ชิ้น 4 แผ่นนะคะ ต่อมาแล้วทางเดินขอไข่เราก็รู้แล้วว่ามันใช้กระเบื้องทั้งหมด 868 แผ่นนั่นเองนะคะ เรารู้แล้วว่าทางเดินขอไข่นี่มีความกว้างมากกว่าแน่นอนนะคะ ต่อมา อ่ะในเมื่อเราหาเรียบร้อยแล้ว เรามาดูที่ฝึกทักษะข้อที่ 1 โจทย์เขาบอกว่าคำนวณหาผลคูณแต่ละส่วน จากนั้นนำผลคูณมาบวกกันแล้วเติมผลรวมลงไปนะคะโจทย์ข้อที่ 1เขาให้มาคือ อะไรคะ
คูณ354ค่ะ
6คูณ354 เหมือนเดิมค่ะ เห็นไหมว่าเขาเอาตัวที่มันเป็นตัวตั้งคูณตัวคูณเนี่ยลูกมาใส่ตรงตัวแรกก่อน
เห็นค่ะ
ทีนี้เขาเอาหลักร้อยของ 354 คือเลขใดคะ
เลข
300ค่ะ
300ค่ะ
เลข 3 ก็คือ 300 ถูกต้องไหมคะเขาก็เอา 300 มาใส่ข้างล่าง ทีนี้เราหาค่ะว่า 6 คูณด้วย 300 มีค่าเท่ากับเท่าใดคะ
1,800ค่ะ
8
1,800รวดเร็วดีมากกีตาร์ต่อมาค่ะ เอา 6 คูณด้วยหลัก 10 ต่อ 6 คูณด้วยหลัก 10 ก็คือ 5 5 อยู่ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 50 6 คูณ 50 เท่ากับเท่าใดคะ
30
300ค่ะ 300 300ค่ะ
30 50ค่ะ
300
300 ถูกต้องค่ะ เก่งมาก วิทยาพร ต่อมาสุดท้ายค่ะ 6 คูณ 4 เท่ากับเท่าใดคะ
24ค่ะ
เก่งมากทีนี้เราก็เอาทั้ง
สี่ค่ะ
24 ค่ะ
3 จำนวนที่เราหาได้มาคูณกันมาบวกกัน เราเอาตัวแรกก่อน เอา6คูณ300 ใส่ตรงนี้ก่อนนะคะ ต่อมา6คูณ300 เท่ากับ 1,800 เราหาไว้เรียบร้อยแล้วเราก็เติมลงไปเลย ต่อมาหลัก 10 หลัก 10 ก็คือ 50 แล้วก็เอา 50 ใส่ลงไป พอเอา 50 ใส่ลงไปเรียบร้อยแล้ว เราก็คูณกันก็ได้ 300 เพราะว่าเราหาจำนวนไว้เรียบร้อยแล้วถูกต้องไหมคะตัวสุดท้ายก็คือ 4เราก็หาไว้เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเราเอามาบวกกัน นักเรียนคิดว่าคำตอบของข้อนี้คือเท่าใดคะ
2,124ค่ะ
2,124ครับ
เก่งมากเลย
2,124ค่ะ
2,124 โอ้วันนี้ 3/2 กับ 3/3 มาแรงมาก เก่งมากเลย บวกเลขได้อย่างรวดเร็ว คูณเลขได้อย่างรวดเร็วมากเลย หน้าจอนี้คุณครูจะค้างไว้ 2 นาที เสร็จแล้วครูจะเปลี่ยนไปอีกหน้าหนึ่งเลยนะคะ
ค่ะ
กระถางสี่เหลี่ยมหน่อยตัวนั้นน่ะ เห็นแล้วเห็นแล้วกระถางล้างหมูตัวน่ะกระถางสี่เหลี่ยมร้อยตัวน่ะ
1,800หรอ
คุณครูเปลี่ยนหน้าได้เลยไหมคะ
ได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
ทุกคนคะได้ไหมคะ โอเคนะถ้างั้นคุณครูขอเปลี่ยน share screen เลยนะคะ
ค่ะ
อีกหน้าหนึ่ง
น่ารัก
หน้านี้นะคะ นักเรียนดูที่ข้อ 2 พร้อมกันทุกคนนะ คุณครูขออธิบายรอบเดียวนะคะ เติมขนาดของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแต่ละส่วน คิดคำนวณหาผลคูณแต่ละส่วน จากนั้นนำผลคูณมาบวกกัน แล้วเติมผลรวมลงในช่องว่าง นักเรียนคิดว่าข้อหนึ่งนี้โจทย์เขาว่ายังไงคะ4คูณอะไรคะ
4คูณ 8
4 คูณ 289
4คูณ
4 คูณ289
ค่ะ
ในช่องว่างตรงนี้ นักเรียนคิดว่ามันจะต้องเติมตัวเลขใดลงไปคะ
เลข4ค่ะ
4ค่ะ
ต่อมาค่ะ ด้านล่างนี้เราจะต้องเติมตัวเลขใดลงไปคะ
200ค่ะ
200ค่ะ
100ต่อมาค่ะช่องว่างถัดมาค่ะ
80ค่ะ
ช่องว่างสุดท้ายค่ะ
9ค่ะ
9ค่ะ
ทีนี้ในช่องว่างในตรงนี้ที่เราหาผลรวมเราจะต้องใส่อะไรลงไปก่อนคะ
800ค่ะ
เลข
4ค่ะ
ใส่ผลคูณค่ะ
ด้วยเท่าไหร่คะ
คูณ
200ค่ะ
200 4คูณ200 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ
800ค่ะ
โอ้เก่งมากเลยแย่งกันตอบมากเลยค่ะวันนี้ต่อมาค่ะ
4คูณ80ค่ะ
4คูณ
80ค่ะ
เท่ากับเท่าไหร่คะ
820ค่ะ
320ค่ะ 320ค่ะ ต่อมาสุดท้ายค่ะ4คูณด้วยอะไรคะ
4คูณ9
9ค่ะ
36ค่ะ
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 36ครับ
ขั้นตอนสุดท้ายค่ะเราทำยังไงคะ
ชัดๆเลยอ่ะ
ผมสอบเพื่อน
1,156ค่ะ
เราเอามาบวกกันแล้วได้คำตอบ 1,000 เท่าไหร่นะคะ
1,156ค่ะ
ค่ะ 1,156 โอเคในเมื่อนักเรียนเข้าใจแล้ว คุณครูจะปล่อยให้นักเรียนทำเองนะคะ ส่วน อย่าลืมนะคะ
ปัญญาทำยังไงคะ
ถึงหลักพันเมื่อไร
ทำยังไงเหรอคะ
ถ้าเราตอบถึงหลักพันเมื่อใดให้นักเรียนใส่จุลภาคลงไปด้วยนะคะ ถ้านักเรียนไม่ใส่คุณครูจะถือว่าผิดนะคะต่อมาประลองปัญญา
ครูค่ะประลองปัญญา
แบ่งรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากออกเป็นส่วนๆเพื่อแสดงเศษคูณ3และเศษเพื่อเขียนประโยคสัญลักษณ์เพื่อหาผลคูณแต่ละส่วนจากนั้นนำผลคูณมาบวกกันแล้วเติมผลรวมลงในช่องว่าง เขาให้นักเรียนนะคะ
เข้าใจแล้วค่ะ
ดูด้วยวิทยาพร
7คูณนี่7คูณ 307 เขียน
ดูเขาให้แบ่งส่วนแบ่งส่วนยังไงแบ่งส่วนแบบนี้ค่ะเหมือนในรูปด้านบนนี้ให้เราแบ่งส่วนเองว่าหลักร้อยสมควรที่เราจะแบ่งประมาณไหนหลักสิบเราสมควรที่จะแบ่งประมาณไหนและหลักหน่วยเราสมควรที่จะแบ่งประมาณไหนนะคะ คุณครูก็อาจจะแบ่งว่าหลักร้อยเขาอยู่ที่300คุณครูจะแบ่งประมาณนี้
เขียนเข้าไปเขียนเข้าไป
แล้วหลักสิบมันไม่มีคุณครูก็จะปล่อยให้เป็นหลักหน่วยเลยนะคะ
มันเขียน
หลักสิบไม่มีคุณครูก็จะปล่อยให้มันเป็นหลักหน่วยเลย
คุณครูคะมัน
แม่คูณตัวเดียวตัว
ค่ะ
ไม่ต้องระบายสีคะ
คูณสองคูณ
ไม่ต้องระบายสีค่ะ
คือเฉพาะข้อหนึ่งนะคะ
ไม่ต้องระบายสีค่ะ
ค่ะ
เขียนให้มันเหยียบเข้ามา
ตรงนี้ก็เป็น 7
เขียนเออ
แค่นั้นค่ะและนักเรียนก็หาผลรวมว่าจำนวนที่มีทั้งหมดเนี่ยรวมกันได้เท่าใด
ได้
แค่นั้นค่ะ
คูณ7ไหม
นอกนั้นค่ะให้ทำในหนังสือเล่มสีขาวหน้าที่47นะคะ
เออ7 คูณ7 อ๋อเท่ากับสิ เท่ากับเท่าไหร่7 7